รักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยจับโจรผู้ร้ายชาวนาปลูกชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมืองทหารทั้งหลาย คุณตำรวจนะคะเอาน้องน้องอะไรดีที่ยังไม่เคยออกมาเลยเอาน้องอันซีนค่ะน้องอันซีนน้องอันซีนออกมาคนอื่นนั่งก่อนลูกเอาเอาแนบไปที่หน้าอกเลยนะคะอ่า เห็นไหมคะอาชีพต่างๆเหล่านี้เนี่ยนอกจากอาชีพเหล่านี้ที่คุณครูกิ๊กบอกที่เด็กๆบอกมันยังมีอาชีพอื่นเยอะแยะเลยเช่นอาชีพ ทำงานธนาคารใช่ไหมคะอาชีพแม่ค้า อ่านะคะอาชีพอ่าอะไรอีกคะรถดับเพลิงนะคะก็เป็นอาชีพที่สุจริตทุกอาชีพเลยนะคะอ้าวทีนี้นะคะโอเคที่ใช่ เมื่อกี้น้องบอกอาชีพกับคุณครูแล้วใช่ไหมคะว่ามีอาชีพอะไรบ้างที่น้องรู้จักใช่ไหมคะอ่าทีนี้คุณครูจะถามน้องก่อนว่าเวลาน้องโตขึ้นเนี่ยน้องอยาก เป็นอะไรคะ เอาทีละคนเอาเอาน้องน้องน้องบู้น้องบู้โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ เป็นนางพยาบาลน้องฟ้าฟ้าลูก อยากเป็นคุณหมอเอาน้องจีน่า อยากเป็นคุณครู เอาน้องต้นอ้อ โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นคุณหมอเอาฟังเพื่อนผู้ชายฝั่งนี้บ้างอ่าน้องน้องปูโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก อยากเป็นคุณตำรวจเอาน้อง น้องโฟโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก เป็นทหารน้องเพชรอะลูก เป็นทหารโอ้โหเด็กๆทุกคนมีความใฝ่ฝันหมดเลยใช่ไหมคะอ่า อ่าใช่ ใช่ค่ะถ้าหนูตั้ง ถ้าหนูตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนนะคะมาโรงเรียนทุกวันน้องโตขึ้นน้องก็จะได้เป็นในอาชีพในสิ่งที่หนูใฝ่ฝันเหมือนครูกิ๊กครูกิ๊กโตขึ้นตอนเด็กๆครูกิ๊กใฝ่ฝันอยากเป็นคุณครูและคุณครูกิ๊กก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนไม่ดื้อพ่อกับแม่โตขึ้นคุณครูกิ๊กก็ได้เป็นอะไรเลยเป็นคุณครูอ่าทีนี้ในวงล้อเนี่ยมีอาชีพต่างๆเดี๋ยวให้น้องบอกคุณครูสิลูกมีอาชีพอะไรบ้างเลยคุณทหาร พยาบาล อาชีพคุณครู อาชีพคุณตำรวจอาชีพคุณหมอ นี่คืออาชีพทหารอาชีพในวงล้อนี้นะคะและจะมีอยู่ที่ไม้หนีบแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กออกมาหนีบอาชีพให้ตรงกันนะคะอ่ะทหารหนีบตรงกับทหารถ้าเอาทหารไปหนีบกับตำรวจได้ไหมคะไม่ได้นะคะ ใช่อ่ะทีนี้คุณครูกิ๊กเอาออกก่อนเอาออกก่อน อ่ะน้องศิระออกมาเลยลูกน้องศิระ น้องศิระออกมาเลยลูก อ่ะน้องศิระออกมา น้องน้องน้องข้าวหอมต้นหอมออกมาเอาศิระหนีบเลยลูกที่ภาพอะไรคะภาพอะไรเพื่อนเพื่อนดู คุณอะไรคะคุณตำรวจเอาหนีบไม่ตรงคุณตำรวจเลยอยู่ไหนคะ เอาหนีบเลย อ่า น้องศิระหนีบถูกไหมลูก ถูกไหมคะอ่ะปรบมือให้น้องศิระหน่อยเองเอาศิระไปนั่งลูก อ่ะต่อไปอาชีพอะไรเอาช่วยเพื่อนๆดูก่อนอาชีพอะไรคะอาชีพอะไรลูกคุณครูอ่ะคุณครูหนีบตรงไหนคะ อ่าหนีบเป็น อ่าใช่ไหมคะเพื่อนๆอ่ะตบมือให้น้องข้าวหอมหน่อยต้นหอมหน่อยอ่ะไปลูกไปอ่ะต่อมา อ่ะ ต่อไปอาชีพอะไรคะเอาหนีบเลย เอาเพื่อนเพื่อนคนอื่นนั่งก่อนค่ะ อ่ะน้องออกมาแล้วเมื่อกี้แบ่งให้เพื่อนออกมาบ้างนะคะอ่ะต่อไปน้องน้องอะไรคะใครยังไม่ออกมาเลย อ่ะน้องแมมโมมาลูกมาแมมโม อ่ะแมมโมหนีบเลยค่ะน้องปูน้องปูไปแล้วน้องปูไปนั่งเลย อ่าน้องน้องแมมโม หนีบถูกไหมคะอาชีพอะไรลูกอาชีพอะไรคะ อาชีพทหารต่อไป อ่ะอาชีพสุดท้าย อาชีพอะไรครับอาชีพสุดท้ายไหนช่วยเพื่อนดูหน่อยให้เพื่อนดูหน่อยอาชีพอะไรคะ อ่าอาชีพคุณหมอ อ่าหนีบเลยอ่าเพื่อนเพื่อนทำถูกไหมคะ ถูกอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่าทีนี้เด็กๆลูกโอเค โอกัส
Wow, very good.
ทำอะไรครับ
Na.
ติด จีบปะรูปดอกไม้
Very nice. Wow. Very good.
ดอกไม้ภาษาอังกฤษว่าอะไร flower น้องอาจน้องปูบดินน้องอาจ
Uh, who has no glue? Tell teacher. No glue.
นาตี
Raise your hand.
น้องเฟียส
Yeah.
น้องพีคครับ น้องแคม ยิ้มหน่อยครับ ยิ้ม หน่อยครับ
No green?
เออ
No green?
ธีระยิ้มหน่อยลูก
Gina.
สวยมากครับสวยมาก
Red, pink. Get your pink. Pink color. No more red.
สวยทุกคนเลยครับ
Pink, okay. You can get pink.
อ่านาตี้ อาร์ตี้ น้ องนนท์
Oh no, what did you do, Central?
น้องเพชร เพชรอ่า กีตาร์
Yes. You tell teacher no color green, no red.
น้องโฟร น้องกลิด
Yes. No green. Red, pink, you can use pink, no more red. You can use pink.
ค่ะ
Wait a moment, Anna.
Yellow ได้ไหม
Yes, you can. Yellow.
ดอก yellow
No green. Here, here, green.
ฟังให้ได้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวได้ตรงนี้
Okay, get red, green, and yellow. Go get green, red, and yellow. One red, one yellow.
พี่เจ้า น่าจะ โอกี้เช็คแล้ว
ค่ะ
โอกี้เช็คแล้ว
ค่ะ
Small, ah, small. Small pieces of paper.
ระบายสีอะไรอ่ะคุณครูสีแดงเหรอคุณครู